เอาละครับพบกับรายการ Blaster TV นะครับ กับเกม Surgeon Simulator นะครับผม เอาละมาลองเล่นกันดีกว่า เอ๊ะเราอ่านถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ และตอนนี้ก็มาเจอกับภาค 2 นะครับ ด้วยการผ่าตัด ปอดนะครับ <laughs> นี่ปอดจริงๆเหรอเนี่ย โอเคลองก็มาเล่นดีกว่าครับ just do it มีเสียงอย่างงี้ครับผม มาเปิดเลยครับ นี่อะไรยากที่สุดละ เอาไปแบบเร็วๆเลยครับ เผื่อเร็วมากก็จะได้เล่นกิ ไอ้พักสมองได้สักที โอเค จืบมันปัดยากเหลือเกิน เฮ้ย อันนี้ก็คือเลเซอร์ที่เป็นสามารถจะตัด ซี่โครงได้ แต่ไม่รู้ใช้ยังไง <laughs> โอเคครับ มาลองดีกว่า สิ่งแรกก็คือตัด เคาะกระดูกออกก่อน ซี่โครงนั่นแหละ ออกไป อุ้ย ชิบหาย นี่ถ้าเปลี่ยนเพลงได้ก็ดีนะ ผมเข้าไป เอา เดี๋ยว มันเหมือนในคลิปไหม ถ้าหากสามารถ ที่จะเปลี่ยนเพลงได้ เปลี่ยนไม่ได้ ออกไป โอ้โห เดี๋ยว ตืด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  หยิบ โอเค หยิบมาแล้ว โอ้โห มันได้มา2เครื่องมือ หยิบ หยิบครับผม อุ้ย กำลังละ ขอไงวะ เอาแฟนนาฬิการาคาแพงกู เฮ้ย เอฟ <laughs> มีการเคาะอย่างนี้ได้ด้วย โอ้โห หลุดด้วย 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 โอ้โห ไปอย่างรวดเร็วครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ไม่ใช้ละ ค้อน มาลองใช้เลเซอร์กันมั่ง อุ้ย เลือด เลือด โอ้ เข็มนี่อีกแล้ว ชิบ จีบ จีบ เอา เข็มชัก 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 เฮ้ย เอื้อ โดนกูแทน เอื้อ เล่นใหม่แม่ง อึ๊บเล่นใหม่ เล่นใหม่ โอ้ เฮ้ยติดมือมันทะลุได้ด้วย <laughs> เฮ้ยฟ้ามันทะลุมือได้เย็ดเค โอเค เป็นไงล่ะอ๋อจม ขึ้นเอา หยิบ หยิบหยิบมันยากเหลือเกินหยิบยากเหลือเกินนี่ไงได้ละ ปึ๊บทีแล้วมันจะเป็นเลเซอร์อย่างนี้โอเค ก็ทำลายนี่แม่งเลย โอ้โหไม่มีอาการเจ็บอะไรทั้งสิ้น แต่มัน อยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ ต้องเอาเมาส์ลงไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวดีขอตั้งสภาพก่อน ใช้ยากมาก นี่ได้แล้ว โอ้ย มันขึ้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับมันเอาหมุดหลุดมือเดี๋ยวจิ้ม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  ทานเว้ย หิวเหนียวจิ๊บ เข็มฉีดยา มาเอามีดทำไมวะ จะเอาเข็ม จิ้มกระเพาะแม่ง โอ้โหหยุดได้ด้วยเห็นแต่จิ้มหัวอย่างเดียว alright มาต่อกับการเก็บเศษกระดูก ออกโอ้บ๊อบ เจ้านี่เป็นคนเดิมตลอดนี่มีแค่คนไข้คนเดียวใช่ไหมเนี่ยอึบ อึบ ไอ้ยะ อึบหยิบไปแล้วแมว ทิ้งเข้าไปอึบ หยิบยากเหลือเกิน โอ้โหหยิบยากเหลือเกิน โอ้ย อันนี้มันก็เรื่องง่ายครับเอาอะไรมาตัดดีวะ <laughs> มีที่ผ่าตัดสมองด้วย นี่เอาที่ผ่าตัดสมองมาไหนใช้ยังไงวะ จุ่ม จึ๊บ แล้วก็ นี่ถ้าเห็นสีเส้นนี้ ผมเรียนมาแล้วครับผมเป็นหมอไม่ทางการหมอเถื่อน เรียนหมอเถื่อนผ่านปริญญาโอ้โหหมอเถื่อน นี่ไงเจอแล้วเส้นแดงๆ โอ้ยจิ้มยากเหลือเกิน เล่น ใช้มีดอะไรโอ้ไม่เล่นละ เอาได้แล้วครับ อี จะไปอย่างเร็วๆ อีโอเคหลุดแล้ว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 แล้วไงต่อ อันนี้เอาออกไม่ได้ที เข็มฉีดยาด่วนเหลือ 4,000 แล้วชีวิต โอ้โห จิบ มือมันไม่เป็นอะไรเหรอวะ โอ้ย จิ้มบนหัวแม่ง เอาเข้าไปเอาเข้าไป อย่าหล่นนะ จิ้มคางเลือดก็หยุดแล้ว K Y ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อย่าได้นี่อะไรนี่ดินสอ เขียนได้ไหม เขียนได้ไหมวะชึบน่านโอเค เขียนได้ก็ดีแล้วแหละ ขาดอยู่ตรงไหนแล้ววะ ถึงมันเอาออกไม่ได้อยู่เหมือนเดิม ลำไส้ก็ตัดแล้ว เอ๊ะหรือว่าต้องใช้เลเซอร์ อ่ะฮึบ เอาเข้าไป ฮึบน่าได้แล้ว นี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่อะไรอ่ะ น่าหลุดแล้ว ลำไส้ใหญ่ ทัน เลือดนี่ก็ไหลจัง ชึบ จิ้มแม่ง จิ้ม จึก เค <laughs> แม่งโคตรจิ้มเลยโคตรจุ่มบุ๋มเข้าไป เอาลำไส้ใหญ่ออกก่อนโอเค เสียงอย่างไปขอก๋วยเตี๋ยวเรือที่น้ำตกแม่นะ ไม่สระบุรีฮึบ ออกไป ออกไปก็ไอ้นี่อีกแล้วอึบ อึบ โอ้ย เอายากเหลือเกินนี่ไงได้ละได้ละ ปิดมันต้องบิดบิด บิด ปิด หลุดมืออ๋อ ฮึบ ฮึบอุ้ย เก็บยากเหลือเกิน ขัดจมูก โอ้ยเป็นหวัด ฮึบ ตับเป็นสิ่งสุขภาพทำไมเอายากขนาดนี้ ก็ไม่รู้เอ้ย โอ้ยหยิบอย่างกับเบงขี้โอ้ อ่ะจิบ เอาเข้าไป รูปไร ว่าเราก็เอากระเพาะออกก่อนวะ เฮ้ย เราว่าเราขาดอย่างหนึ่ง ปึ๊บ เสียวเสียว เอา มีดอยู่ไหน หลุดเลย <laughs> นี่มันมีดแห่งเทวดาจิ้มแล้วกระเพาะไหลหลุด โอ้โห ดูปอด ฮึบ โอ้โหมันมีกี่ชั้นวะเนี่ย อึบ เอาไป ให้หมากิน